สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา เป็นผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ในการปฏิบัติภารกิจการกำกับดูแล การส่งเสริมเศรษฐกิจการค้า การสร้างมูลค่าเพิ่มทางการค้า และส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ การให้บริการและอำนวยความสะดวกทางการค้า จึงเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจของทุกหน่วยงานระดับกรม ดังต่อไปนี้ งานแผนงานและยุทธศาสตร์ งานงบประมาณ ของสำนักงานปลัดกระทรวง โดยกลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน งานกำกับดูแลสินค้าและบริการของกรมการค้าภายใน โดยกลุ่มกำกับดูแลและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า งานส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ โดยกลุ่มส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด งานการอนุญาตขาเข้าของกรมการค้าภายใน งานทรัพย์สินทางปัญญาของกรมทรัพย์สินทางปัญญา งานหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า และบัตรประจำตัวผู้นำเข้าส่งออกของกรมการค้าต่างประเทศ และงานทะเบียนธุรกิจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยกลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความสะดวกทางการค้า
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการจดทะเบียน การขออนุญาต การจดแจ้ง การขอรับบริการ การขอคำปรึกษา แนะนำ ตลอดจนถึงการแจ้งเรื่องร้องเรียน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา ได้จัดตั้ง ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสงขลา MOC Service Center สงขลา ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา สาขาหาดใหญ่ ตั้งอยู่ณถนนศรีภูวนาถใน ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และได้รับการรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวกในระดับก้าวหน้า ในปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ศูนย์บริการได้ทำการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้ใช้บริการจำนวนมากกว่า 400 ราย เพื่อทราบความต้องการนำมาทำการพัฒนา ปรับปรุง แก้ไขให้ตรงตามความต้องการของประชาชนในทุกๆด้าน ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสงขลา เข้าถึงได้ง่าย ด้วยรถยนต์สาธารณะ จากสถานีขนส่งผู้โดยสารสาธารณะหาดใหญ่ จากสถานีขนส่งสาธารณะตลาดเกษตรหาดใหญ่ใน และหน้าตลาดพลาซ่าหาดใหญ่ มีป้ายบอกที่ตั้งจุดให้บริการให้เข้าถึงได้อย่างชัดเจน ภายนอกอาคาร จัดสรรพื้นที่อย่างเป็นระเบียบ สะดวก สะอาด มีพื้นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีระบบเส้นทางเดินรถ และพื้นที่สีเขียว เพื่อความร่มรื่นในการใช้บริการ ศูนย์บริการ เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ แต่สำหรับผู้ที่มีความจำเป็น ศูนย์บริการได้จัดพื้นที่สูบบุหรี่ให้บริการโดยเฉพาะ พื้นที่ให้บริการ มีการใช้งานได้อย่างเหมาะสม เป็นระบบ โล่ง โปร่ง สบาย ไม่แออัด มีแสงสว่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสำหรับประชาชนผู้ใช้บริการ และเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ตั้งแต่ก่อน ขณะ และหลังใช้บริการ หลังใช้บริการ สามารถประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการได้อย่างง่ายดาย ด้วยระบบ QR Code ซึ่งแสดงไว้ณจุดบริการ ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 22 เมษายน 2565 มีผู้ประเมิน 1,366 ราย ร้อยละความพึงพอใจต่อการบริการ เฉลี่ยร้อยละ 98 ผู้ใช้บริการสามารถแสดงความคิดเห็น ให้คำแนะนำ หรือแจ้งข้อร้องเรียนได้ในช่องทางต่างๆ กล่องรับความคิดเห็น แบบแสดงความพึงพอใจ ทางโทรศัพท์สายตรงต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ หรือผู้บริหารโดยตรง และระบบร้องเรียน เพื่อนำมาติดตามแก้ไขปัญหา และปรับปรุงพัฒนาการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นไป ศูนย์บริการได้ออกแบบสถานที่และระบบการให้บริการ ที่เอื้ออำนวยต่อการเข้าถึงการบริการของคนพิการ การเข้าสู่จุดให้บริการ ภายหลังผู้พิการกดกระดิ่ง และรอการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจะนำผู้พิการเข้าสู่พื้นที่ใช้บริการ หรือให้บริการณจุดพักคอยในพื้นที่สีเขียว การลดปริมาณขยะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ และบรรจุภัณฑ์ชนิดใช้ซ้ำ และการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ ทำปุ๋ยอินทรีย์ และใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติสำหรับแปลงผักสวนครัว และพื้นที่สีเขียว ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ภายในอาคารใช้โคมไฟชนิดประหยัดพลังงาน หลอด LED ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนชนิดโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ที่เหมาะสม เช่น ภายนอกอาคาร ลานจอดรถ บุคลากรของศูนย์บริการมีการพัฒนาตนเอง ด้วยการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การค้นคว้า หารือ การพูดคุย การสอบถาม อย่างสม่ำเสมอ และค้นหาอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดและอาจเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ เพื่อนำไปหาทางแก้ไข รวมถึงการถอดบทเรียนเพื่อนำไปปฏิบัติ ใช้ประสบการณ์ในการทำงานมาปรับใช้ในการบริการ เพิ่มช่องทางการเข้าถึงและใช้บริการ ด้วยการใช้ QR Code ในการให้คำแนะนำก่อนเข้าสู่จุดบริการ มีการพิจารณาจำนวนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในช่วงเทศกาล รวมถึงการพิจารณากระบวนงานหลักและบุคลากร เพื่อบริการช่วงพักกลางวัน เป็นประจำทุกเดือน ในกรณีเกิดภาวะวิกฤต หรือเหตุการณ์ใดๆทำให้ไม่สามารถให้บริการได้ ได้ทบทวนหน้าสถานที่ เทคโนโลยีสารสนเทศ บุคลากร โดยให้ใช้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา เป็นสถานที่สำรอง และทำการติดตั้งระบบงานที่จำเป็น พร้อมทดสอบการให้บริการระบบ จากการปรับปรุงโครงสร้างของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา ให้เป็นหน่วยงานผู้ให้บริการภารกิจของกระทรวงพาณิชย์เพียงหน่วยงานเดียว พัฒนาระบบการให้บริการให้มีความรวดเร็ว ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีในการให้บริการ โดยเฉพาะภารกิจด้านการจดทะเบียน การขออนุญาต การจดแจ้ง การบริการข้อมูลทางด้านธุรกิจ การขอคำปรึกษาหรือแนะนำ ตลอดจนถึงการร้องเรียน ร้องทุกข์ ซึ่งนำระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบออนไลน์ มาให้ใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา ควบคู่กับการให้บริการทางกายภาพและออฟไลน์ เป็นการเพิ่มช่องทางในการให้บริการ และให้ผู้ใช้บริการทราบสถานการณ์ให้บริการ ได้แก่ 1. การจองคิวออนไลน์ 2. การยืนยันตัวตนในการจดทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ 3. การบริการข้อมูลธุรกิจ 4. การจัดส่งงบแสดงการเงินนิติบุคคล 5. การขอมีบัตรประจำตัวผู้นำเข้าส่งออกสินค้า 6. การขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า 7. การรับชำระเงินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ 8. การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ การให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 มีผู้ใช้บริการจำนวน 55,147 ราย คิดเป็นร้อยละ 79.60 ของผู้ใช้บริการทุกช่องทาง งานที่ให้บริการมากที่สุด คือ การบริการข้อมูลธุรกิจ สามารถลดระยะเวลาให้บริการจาก 30 นาที เหลือเพียง 15 นาที มีผู้ใช้บริการจำนวน 16,952 ราย เทียบรายได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 บาท ทำให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง 158,952 บาท นอกจากนี้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 การให้บริการข้อมูลธุรกิจ ผ่านระบบ LINE Open Chat จอดรับกลับบ้าน ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว ลดระยะเวลารอคอยถึง90%การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการเชื่อมโยงข้อมูล การพัฒนา ต่อยอดผู้ประกอบการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมองค์ความรู้ในการบริหารจัดการ จึงเป็นการให้บริการที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางการค้า สร้างความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสงขลา จึงมีการให้บริการที่เป็นเลิศและโดดเด่น ด้วยการเป็นศูนย์บริการประชาชนเดียวที่ให้บริการทุกภารกิจของกระทรวง มีความเชี่ยวชาญ มีนวัตกรรมในการให้บริการ ด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสงขลา เป็นธรรม โปร่งใส ใส่ใจ ในทุกบริการ